เจริญพร คุณโยมไพรยอมคุณโยมพัชระคุณโยมเจนี่ คุณโยมปรานอมสาธุคุณโยมสุวิทย์ เจริญพรทุกท่านทุกคนนะครับ คุณโยมพักวราสาธุ เมื่อวานไม่ได้ทำรายการเมื่อวานมัวแต่ทำฎีกาพระป่านะฮะ วันนี้ก็ทำเกือบทั้งวันนะครับนะเกือบทั้งวัน <coughs> ก็ต้องรีบจัดส่งนะนะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ วันนี้ก็บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับนะเอาเจริญพรนะเจ้าแบงค์ นะ มาทักทายกันได้นะครับนะทักทายกันก่อนนะ บรรยากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตกนะฮะคุณโยมธนาพรสาธุจ้ะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ยวันนี้ นะเห็นครึ้มๆอยู่บรรยากาศ ที่นี่ก็เหมือนจะตกนะฮะแต่ก็ไม่ตกนะตอนนี้ก็เหมือนจะตกนะฮะตอนนี้ ก็พูดยังไงถ้าฝนตกก็เลิกกันนะฮะนะคุณโยมมยุรีสาธุคุณโยมศศิธรสาธุจ้ะ นะคุณโยมเสือหอน้ำนะสาธุนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันเป็นธรรมทาน นะคุณโยมพรทิพย์สาธุนะฮะ วันนี้จะพูดเรื่องธรรมดา เรื่องปกติของชีวิตก็คือเรื่องทุกข์ อันบุคคลเกิดมาในโลกนี้ไม่มีความทุกข์เป็นไปไม่ได้ นะครับนะ เขาเรียกคือจะพูดกันตามภาษาพระบอกเรื่องธรรมดานะครับนะนะเขาเรียกว่าตามธรรมดา นะธรรมดาของโลกนะครับไม่ว่าสัตว์ไม่ว่ามนุษย์ทุกข์ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยบางครั้งบางทีเขาทุกข์แต่เขาพูดไม่ได้ เราก็บางครั้งบางทีเราก็สังเกตเห็นได้นะครับคือความทุกข์มันจะแสดงออกมาด้วยอาการต่างๆยิ่งเป็นมนุษย์นี่ ยิ่งแสดงออกให้เห็นเยอะมาก นะยิ่งเป็นมนุษย์นี่การแสดงออกยิ่งทำให้เราเห็นเยอะมาก นะสามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว นะฮะสามารถที่จะรับรู้ได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที นะครับนะโดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์นานโดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องสืบค้นหานานเลยถ้าคนอันบุคคลใดทุกข์นะฮะ นะทุกข์ใจดูง่ายนะครับนะดูง่าย <coughs> นะคุณโยมเสน่ห์สาธุนะ <coughs> ถ้าคนใดไม่มีทุกข์เนี่ยมีอยู่ สองประเภทในโลกนี้หนึ่งคือพระอรหันต์ นะครับสองคนบ้านะครับมีสองอย่าง นะฮะที่ไม่ทุกข์นะ คุณโยมอ้อยสาธุจ้ะแชร์แล้วจ้าสาธุนะ นะครับ มีอยู่สองสองอย่างเท่านั้นแหละครับในโลกใบนี้ถ้าถ้าจะไม่ทุกข์ มีคนบ้านะครับแล้วก็พระอรหันต์นะครับที่จะไม่ทุกข์นะ อย่างพวกเรานี่ทุกข์กันแน่นอน บางคนทุกข์เกือบทุกเรื่องเกือบครบ นะ บางคนนี่ทุกทุกบางเรื่องนะบางคนนี่ทุกเกือบเกือบจะทุกอย่างเลยคือคือเอาทุกเรื่องเลยนะพูดง่ายๆนะฮะ ทุกแบบว่าเอาทุกเรื่องเลยนะคุณโยมพันนีสาธุนะ คือไม่ยอมปล่อยผ่าน ไม่ยอมให้เรื่องใดก็แล้วแต่ให้มันไม่ยอมปล่อยผ่านเลยคือพูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าเรื่องไหนมาฉันทุกเรื่องนั้น ฉันเป็นทุกข์กับเขาไปทั้งหมด หรือหนักกว่านั้นคือบางคนที่เหมือนแบบโลกแบบแบกโลกไว้ทั้งทั้งใบนะครับแบกคือโลกใบนี้เป็นของฉัน ฉันก็มักที่จะทุกข์ตามเขาไป นะครับนะนะคุณโยมสุมามานสาธุนะคุณโยม ภัยเนาะ เอ๊ะทำไมพระอาจารย์คัดจมูกจัง คนที่ชอบคิดว่าโลกใบนี้เป็นของเราคนเดียว มักที่จะทุกข์ตามเข้าไปทุกข์ตามเข้าไป ทุกข์จนไม่รู้จะทุกข์ยังไง จนชีวิตนี้อยู่บนบรรทัดฐานของความทุกข์เลย นะฮะจนไม่เหลือที่ว่างของ ความสุขเลยก็ว่าได้นะฮะคุณโยมประสบสาธุคุณโยมแก้วกัลยาสาธุคุณโยมย่าน้องเนยสาธุจ้ะ นะลมพัดมาเย็นเจี๊ยบเลยครับตอนนี้ <laughs> นะฮะนะถ้าฝนตกก็เลิกกันนะนะคุณโยมสองมือที่สร้างสาธุจ้ะนะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าที่ไหนๆมันก็มีทุกข์อ่ะ มันจะอยู่ตรงไหนมันก็ทุกข์อ่ะ นะฮะคือถ้าคนจะทุกข์เนี่ยต่อให้อยู่ในบน อยู่ให้ให้อยู่ในคฤหาสน์ราคาสักร้อยล้านก็ทุกข์อยู่ดี นะฮะ นะคนมันจะทุกข์ต่อให้มีเงินสักแสนล้านมันก็ทุกข์อยู่ดีนะฮะ นะคุณโยมประเวศสาธุนะฮะ นะครับ คือมัน มันพูดยังไงว่าไม่เลือก ทุกข์มันไม่เลือก เราต่างหากแหละครับตัวเราเองต่างหากที่สมควรที่จะเลือกทุกข์ เพราะถ้าความทุกข์เนี่ยพระอาจารย์กล้าพูดนะครับว่ามันมัน ความทุกข์มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นวัฏฏะสงสารเหมือนกัน นะฮะความทุกข์มันก็จะเวียนว่ายเหมือนกันเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น เราทุกข์เรื่องนี้ นะครับ พอมีเรื่องใหม่มาให้ทุกข์เรื่องเก่าก็จะหายทุกข์ นะเรื่องเก่าก็หายนะครับเรื่องใหม่มาแทน ก็จะวนเวียนเวียนว่ายกันอยู่อย่างเงี้ย ทุกข์เก่าไปทุกข์ใหม่มานะพอทุกข์ใหม่มาเดี๋ยวทุกข์มันก็เก่าเดี๋ยวทุกข์อันใหม่มาอีก นะครับ คือถ้าพูดง่ายๆนี่ นะคุณโยมจันศรีสาธุจ้ะ ความทุกข์มีจริง ค่ะแต่ก็พยายามรู้ทุกข์อยู่เจ้าค่ะอ๋อ นะ นะ เพราะอะไรล่ะเพราะว่า คือเขาพูดง่ายๆว่าถ้าเราเลือกสักหน่อยนึงนะ นะ คือถ้าเราเลือกทุกข์สักหน่อยนึง คือบางครั้งบางทีเขาเรียกว่าทุกข์สปิสปะ ทุกข์แบบทุกเรื่องทุกราวทุกข์กับเขาไปจนหมด เขาทุกเรื่องอะไรเราก็ทุกเรื่องอันนั้น เหมือนเป็นเรื่องฮิต เหมือนเป็นเรื่องฮิต นะคุณโยมกัลยารัตติกสาธุ นะยิ่งถ้ายิ่งถ้าสมมุติว่าเป็นพนักงานเงินเดือนนะฮะพนักงานเงินเดือนเนี่ย คือพูดง่ายๆเลยอย่างน้อยๆหลักๆคุณมีทุกข์อยู่ สามสามครั้งเลย ต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือน นะทุกข์เกิดขึ้นแน่นอนยังไม่รวมเรื่องอื่น นะอันนี้ทุกข์เขาเรียกว่าทุกข์ประจำ นะทุกข์ประจำ เพราะถ้าเราไม่รู้จักเลือกนะครับถ้าเราไม่รู้จักเลือกนะ พระอาจารย์จะไม่พูดเรื่องการปล่อยวาง จะไม่พูดเรื่องการปล่อยวาง สู้พูดว่าเลือกทุกข์ดีกว่า เพราะถ้าเราเลือกทุกข์ถูกอะ ทุกข์เหล่านั้นมันก็จะไม่หนักหนาสาหัสนะครับนะคุณโยมทองศรีสาธุนะ ถ้าเราเลือกทุกข์เราเราทุกข์เป็นนะครับทุกข์เหล่านั้นมันก็จะไม่สาหัสสากรรจ์ แล้วมันก็จะไม่ทำร้ายจิตใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในทุกข์เหล่านั้นที่เราเลือกทุกข์ที่เราคัดสรรมาแล้วนะฮะ ว่าเราควรที่จะทุกข์เรื่องนี้ดีกว่านะ คือเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็น เรื่องบางเรื่องมันไม่มันไม่สมควรที่จะทุกข์ใจด้วยซ้ำไป แต่กลับมาเป็นทุกข์เรื่องใหญ่เรื่องโตเรากลับทำให้มันเป็นทุกข์แสนสาหัสเลย นะครับ พระอาจารย์จะพูดตรงๆนะครับ บางคนทุกข์เพราะวันทุกข์เพราะวันและเวลา นะครับทุกข์เพราะวันและเวลา อันนี้พูดง่ายๆเลยก็บอกเป็นคนเขลาเลยครับ ทุกวันเวลา ทุกยังไงทุกทุกกับวันเวลาทุกยังไง กับวันเวลาที่มันเดินผ่านไปวันเวลาที่มันก้าวล่วงผ่านไป เราก็ไปทุกข์กับมัน วันนั้นฉันจะทำอย่างนั้นวันนี้ฉันจะทำอย่างนี้ นะฮะนะคุณโยมประภัสสอนสาธุจ้ะ เราก็เลือกกันอยู่อย่างนี้ นะแล้วกลับไปทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ทุกข์กับวันเวลานี่บอกว่าเป็นคนเขลาเลยครับ เพราะอะไรเพราะวันเวลาไม่เคยหยุดคอยใครเนี่ย นะครับ วันเวลาไม่เคยหยุดคอยใคร เราไปทุกข์กับวันและเวลาวันและเวลาก็ไม่รู้เรื่องกับเรา ไม่รู้เรื่อง เขาไม่มีทางรู้นะครับวันและเวลาเนี่ยคือ คือธรรมชาติอะพูดยังไงคือทุกข์กับธรรมชาติธรรมชาติไม่ได้รู้เรื่องกับเรา ธรรมชาติเขาฟังเราไม่รู้เรื่อง นะฮะ คุณโยมมาลายสาธุนะคุณโยมทวีศักดิ์สาธุจ้ะ เพราะบางทีเรื่องบางเรื่องนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้าเราปล่อยผ่าน มันก็ผ่าน แต่ถ้าเราไม่ปล่อยมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย มันไม่มีทางไปไหน ไม่มีทางที่มันจะสลัดออกจากจิตจากใจเราได้ บางคนนี่พูดยังไงว่าฝังเอาไว้ในก้นบึ้งหัวใจเลย ทุกเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางครั้งบางทีทุกเรื่องนี้แล้วแล้วก็กลับฝังใจอยู่อย่างนั้นเลยไม่ยอมปล่อยผ่าน คือพูดง่ายๆว่าตั้งไว้แล้วอะจองเวรจองกรรมกับความคิดตัวเองเลย กับเรื่องนี้เลย นะ นะครับทุกข์กับธรรมชาตินี่เปล่าประโยชน์นะฮะบอกไว้ก่อนเลยทุกข์กับธรรมชาตินี่เปล่าประโยชน์ นะ สองทุกข์กับคนรอบข้าง กับสิ่งที่มากระทบ มันไม่มีหรอกนะครับมันมันมันไม่มีหรอกชีวิตนี้ที่เราจะไม่ได้ยินอะไรเราจะไม่เห็นอะไร เราจะไม่ได้กินอะไร นะครับ นอกจากคนพิการ ตราบใดที่หูเรายังได้ยิน ตาเรายังมองเห็น จมูกเราสามารถรับรสกลิ่นได้ นะฮะ มันย่อมหนีพ้นไม่พ้นนะครับความทุกข์นะ พระอาจารย์จะบอกว่าทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะ มันเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตไปแล้วมันก็พูดได้ นะครับนะคุณโยมสมสายสาธุจ้ะ เพราะฉะนั้นนะฮะทุกท่านทุกคนนะครับ เคยไหมครับอยู่ดีๆอยู่ดีๆเนี่ยมองไปเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจแล้วมันเป็นทุกข์ ทั้งทั้งสี่สิ่งที่เรามองเห็น มันก็ไม่ได้รู้เรื่องกับเราอีกเหมือนเดิม นะ คุณโยมศรีพรสาธุนะ จนบางครั้งบางทีเนี่ยทำไมนะครับทำไมในหลักพุทธศาสนาจึงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ทั้งหก หูตาจมูกลิ้นกายใจ ให้สำรวมสิ่งเหล่านี้ มองก็ให้มองพิจารณาให้มันเป็นธรรม ได้ยินอะไรก็ไตร่ตรองให้ให้ถ้วนถี่ นะฮะ เพราะทุกอย่างที่เราเห็นบางครั้งบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราได้ยิน มันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างอย่างเหมือนที่เราคิดเหมือนกัน นะ นะ ชับชัยเดชาสาธุนะ นี่แหละคือเขาเรียกว่าเหตุผลที่ทำไมเราจึงต้องเลือก เรื่องบางเรื่องนะครับทุกบางเรื่องเนี่ย เลือกทุกให้ถูก แล้วทุกนั้นบางครั้งบางทีมันจะเป็นแรงบันดาลใจ นะเอสเทวะกนกอาชีวะสาธุนะฮะ นะ นะพระอาจารย์ว่าสงสัยจะทำรายการนานไม่ได้นะ เหมือนว่า ธรรมชาติจะมาแล้ว เนี่ยฝนจะตกนะครับนะสังเกตจากผ้าม่านข้างหลังนะ สังเกตจากผ้าม่านข้างหลังนะ นะโยณัฐวุฒิจันทร์สูงเนินสาธุนะ นะครับ นะ รู้สึกว่าวันนี้ธรรมชาติสงสัยฝนจะตกนะเหมือนเหมือนฝนจะตกนะ ลมแรงมาก ก็ไม่เป็นไรเนาะไปเรื่อยๆก็นะฮะคุณโยมดวงสมรคุณโยมสังเวียนสาธุจ้ะ นะ ฝนตกก็เลิกกันนะครับนะฝนตกก็คือหยุดเลยนะนะ อันตรายนะครับอันตรายนะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกบางอย่าง ถ้าเราเข้าใจนะถ้าเราเข้าใจและเรามีปัญญาเราเลือกทุกข์ให้ถูกเลือกทุกข์แบบไหนจึงจะไม่ทุกข์มาก เลือกทุกข์แบบไหนที่จะเพิ่ม แรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ หนึ่งเลย ทำไมไม่เลือกทุกข์ นะครับ ที่เราเป็นอยู่ เขาเรียกว่าทุกข์กับสถานะปัจจุบัน ทุกข์กับสถานะปัจจุบัน สถานะปัจจุบันเราเป็นอย่างไร นะครับ เนี่ยเลือกทุกข์แบบนี้ทุกข์แบบนี้เพื่อที่จะดิ้นรนที่จะเพิ่มกำลังใจ ทุกข์แบบนี้เนี่ยฉันทุกข์อย่างนี้มานานไม่อยากจะทุกข์แบบนี้อีกแล้ว เปลี่ยนทุกสิ่งอย่างขับเคลื่อนทุกสิ่งอย่าง เอาความอดทนใส่เข้าไป เอาความเพียร ใส่เข้าไป ทุกข์เหล่านั้นกลับกลายเป็นพลังครับ นะ หรืออีกอย่างหนึ่งทุกข์เพราะทุกข์เพราะบุญเนี่ย ทุกข์เพราะทานทุกข์เพราะบุญทุกข์เพราะกุศล เอ๊ะทำไมปีนี้ทำไมฉันทำบุญมีโอกาสทำบุญน้อยจังเลย นะ คุณโยมสุริยาคุณโยมจันศรีบอกได้ยินเสียงฝนก่อนนะฮะ นะคุณท่านชับใจบอกฝนตกอีกแล้วครับผมนะฮะ นะครับเลือกเลือกเลือกทุกแบบนี้นะฮะนะ ฝนน่าจะตกเลยค่ะหนองยาวยังร้อนอยู่ค่ะอ๋อจ้าคุณโยมมาลัยนะฮะ ทำไมปีนี้ฉันมีโอกาสทำบุญน้อยจัง เอ๊ะทำไมปีนี้ทำไมฉันมีโอกาสทำสมาธิน้อยจัง เอ๊ะทำไมปีนี้ฉันมีโอกาสให้ทานรักษาศีลน้อยจังเลย เนี่ยพอเราทุกข์เพราะเรื่องพวกนี้ มันจะกลับตาลปัตรและมันจะเป็นแรงบันดาลใจ ฉันจะต้องหาเวลาไปทำบุญบ้าง ฉันจะต้องหาเวลาไปปฏิบัติบ้าง ฉันจะต้องหาเวลารักษาศีลบ้าง นะคุณโยมนิตยาสาธุนะฮะ นะ เนี่ยคือถ้าเราฉลาดเลือกทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์สเปะสปะ วันหนึ่งทุกข์สามสิบแปดเรื่อง นะวันหนึ่งทุกข์เป็นร้อยเรื่องเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ นะฮะนะคุณโยมบัวทองศรีสาธุจ้ะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลย ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์อะไรได้ขึ้นมาอย่างดีเลยไม่มีทาง นะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนนะครับเราทุกท่านทุกคนเนาะ คือพูดง่ายๆว่า ทุกบางอย่าง ถึงมันจะทุกข์ก็ปล่อยให้มันทุกข์อยู่อย่างนั้นไปเถอะ คือไม่ต้องเอาเก็บมาใส่ใจมันจะทุกข์หรือทุกข์ประจำวันก็ให้มันทุกข์อยู่อย่างนั้นไป นะครับ ลองมองดูทุกข์อันไหนที่เราที่เราจะเปลี่ยนเป็นเรื่องสร้างสรรค์ได้ นะเพราะถามว่าอย่างที่ที่พระอาจารย์ตั้งกระทู้ไว้เนี่ยทุกข์เพราะอะไร ไม่ได้ทุกข์เพราะอย่างอื่นหรอกครับ ทุกข์เพราะตัวเราแท้ๆ ด้วยสังขารด้วยจิตใจของเรานี่แหละมันทุกข์ทุกข์มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดขึ้นกับเราทั้งนั้น เราไม่ได้ทุกข์เพราะความคิด แต่เราทุกข์เพราะเราคิดนี่แหละ นะ เราทุกข์เพราะเราคิด เราจะบอกว่าเราทุกข์เพราะเรามองเห็น ถ้าเราไปเอาดวงตาทั้งสองข้างออก เราจะทุกข์กว่าเดิมไหมเราไม่เห็นเป็นทุกข์แล้วแต่เราจะเป็นทุกข์มากกว่าเดิม ถ้าบอกเราเราได้ยินเราทุกข์เพราะเราได้ยิน ก็เราก็ต้องได้ยินอยู่ตลอดไปอะ แล้วถ้าเกิดว่าหูสองข้างของเราไม่ได้ยินล่ะ มันจะทุกข์กว่าเดิมไหมมันก็ทุกข์กว่าเดิม เพราะฉะนั้นทุกข์บางอย่างก็ปล่อยผ่าน ให้มันทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องทำอะไรปล่อยไปอย่างนั้นครับนะ ปล่อยให้มันทุกข์อยู่อย่างนั้นเลย เพราะมันเป็นธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติของคนของมนุษย์เลย ก็มาคัดสรรเอานะ เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะใจเราล้วนๆเลยครับเราคิดเองตัดสินเองทำให้ทุกข์มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเลย นะนะ โยมนาวินสาธุนะ นะ คือทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวเราหมด เราพยายาม พูดง่ายๆว่าเราพยายามที่จะสรรหาทุกข์ใหม่ๆเข้ามาให้กับจิตใจเราทุกวัน เราพยายามสรรหา สรรหาทุกสิ่งอย่าง จากเรื่องดีๆบางทีสรรหามาพอมาถึงเรา เรากลับคิดเป็นอื่นแล้วทำให้เราเป็นทุกข์อยู่คนเดียวทั้งๆที่คน อีกเป็นร้อยคนเขามีความสุขกับเรื่องนี้แต่สำหรับเรามันคือเรื่องที่เราเป็นทุกข์ นั่นเอง ใช่ไหมครับ นี่แหละนะฮะนี่แหละนี่คือเหตุเหตุผลสำคัญ เหตุผลสำคัญว่าทำไม ทำไมชีวิตนี้มันถึงทุกข์ เพราะตัวแปรสำคัญคือเรานี่เอง นะคือเรานี่เอง นะครับ นะคือตัวแปรสำคัญ ก็คือ ตัวของเราเนี่ยความคิดของเรา เพราะถ้าเราไม่คิดเสียอย่าง เราปล่อยผ่านเสียอย่าง ไม่จองเวรจองกรรมกับความคิดตัวเอง ทุกข์มันก็เบาบางลง นะครับ นะ ว่าทำยังไงจะให้ทุกข์มันน้อยลงล่ะ ใช่ไหม ก็เนี่ยครับอยากให้ทุกข์น้อยลงก็เลิกคิดเนี่ย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาใส่ใจทุกสิ่งอย่าง วันหนึ่งเราคิดเป็นร้อยเรื่องพันเรื่อง นะ เรื่องไหนไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยทิ้งไป จะไปเอาอะไรมากมาย เพราะเรายังไม่รู้เลยพรุ่งนี้กับชาติหน้าอย่างไหนมันจะมาก่อนกันเราก็ยังไม่รู้ นะฮะนะคุณโยมเรืองรองสาธุ นะ เพราะฉะนั้นให้บางอย่างให้บางสิ่ง นะครับปล่อยให้เวลาเขาเป็นตัวจัดการ นะปล่อยให้เวลาเป็นตัวตัดสิน เวลาเป็นตัวจัดการ เราไม่ต้องตัดสินหรอกเพราะถ้าเราตัดสินน่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือทุกข์ นะครับ นะถ้าเราตัดสินเองเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือทุกข์แน่นอน หรือจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ ทุกข์ก่อนเลยครับ นะจะมีสักกี่ครั้งในเหตุการณ์ชีวิตที่จะต้องสุขก่อนทุกข์ น้อยมากส่วนมากทุกข์ก่อน เมื่อทุกข์มากๆเราจึงมองเห็นคุณค่าของความสุข นะคุณโยมป้าเขียดสาธุ เพราะถ้าจะบอกว่าไม่ทุกข์เลย ความสุขไม่เกิดขึ้นนะครับนะคุณโยมหนูด้วงสาธุนะ นะครับทุกท่านทุกคน นี่คือเรื่องของความทุกข์ นะครับนะเรื่องของความทุกข์นะ ต่อไปถ้าจะหาเรื่องอะไรมาใส่หัวเราจะหาเรื่องอะไรมาใส่ตัวเรา นะครับเราก็ต้องดูด้วยนะ อย่างที่พระอาจารย์บอกบางที คนร้อยคนเขามีความสุขกับเรื่องนี้แต่พอเราเอาเรื่องนี้มาคิดทำไมเราเป็นทุกข์ล่ะ นะทำไมเราถึงเป็นทุกข์ นะ นั่นน่าคิดนะ มันก็น่าคิดนะว่าเออคนร้อยคนเขามีความสุขแต่ทำไมเราทุกข์อยู่คนเดียว ทำไมเราไม่สุขเหมือนคนอื่นเขา นะคุณโยมหน่อยสาธุนะ นะครับเราทำไมเราไม่เราไม่มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาทำไมเราถึงทุกข์คนเดียว ก็เพราะความคิดเรา เรามักที่จะตัดสินทุกสิ่งอย่างด้วยตัวของเราเอง นะเราตัดสินทุกสิ่งอย่างด้วยตัวของเราเอง นะคุณโยมจันเพนสาธุจ้ะ พอตัดสินไปแล้วนะเราเคยคล้ายว่าเราเป็นศาลเตี้ย นะตัดสินทุกสิ่งอย่างเองเลยพอตัดสินทุกสิ่งอย่างเองก็เรียบร้อย นะฮะ ทุกมาอันดับแรกๆนะทุกเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่แต่ทุกข์มันไม่ดับไป คือเราไม่ยอมให้ทุกข์นั้นดับไป คิดอยู่อย่างนั้นวนเวียนวนเวียนเป็นวัฏฏะสงสารอยู่อย่างนั้น คิดอยู่อย่างนั้น จนทำให้อะไรบางครั้งบางทีมันเลวร้ายลงเลวร้ายลง จนแทบจะแทบจะไม่เหลือพื้นที่ของความสุขเลย ใช่ไหมครับ นะ บางคนเป็นฟืนเป็นไฟ ทุกข์เพราะเพียงแค่เดินเหยียบขี้ควาย ทุกข์เพราะเพียงแค่เดินเหยียบขี้ไก่ ที่มีกลิ่นเหม็น เป็นทุกข์ซะแล้ว โวยวายเลย ถามว่าระหว่างที่โวยวายนะฮะ ระหว่างที่โวยวายกับเดินไปล้างอันไหนง่ายกว่ากัน ใช่ไหม ก็คิดซะว่าเออเราเดินเราเดินไม่ได้ดูเองนะคุณโยมวิไลรัตน์คุณโยมวัชระ คุณโยมศรีฟองรับชมอยู่แม่ฮ่องสอนโอ้ไกลมากนะฮะ นี่แหละนะ คือเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็เอามาเป็นเรื่องนะฮะมาฟูมฟายเป็นทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่วิธีแก้มันมีเยอะแยะมากมาย นะ นะคุณโยมทัศนาสาธุนะ นะครับ คราวนี้รู้แล้วหรือยังว่ามันทุกข์เพราะอะไรนะ นะคุณโยมม่วยบอกส่วนใหญ่จะทุกข์เพราะยึดไว้ค่ะจริงๆคุณโยมนะคุณโยมบีมสาธุนะ เป็นเรื่องจริงเพราะส่วนมากเราเก็บเอาไว้เรายึดเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย เราไม่ยอมปล่อย คราวนี้มันก็ทับถมทับถมกัน นะ นะคุณโยมสังเวียนบอกว่าพระอาจารย์อยู่ที่ชุม ชุมพลเนาะ นะฝนไม่ตกเจ้าค่ะอ๋อ นะที่นี่ก็ยังไม่ตกนะครับแต่กำลังจะตกนะ คิดว่าไม่น่ารอดคืนนี้ยังไงฝนตกแน่นอนนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนนะครับนะให้เราลองคิดดู แล้วลองคิดเล่นๆดูก็ได้นะครับว่า ว่าชีวิตเราส่วนใหญ่เราทุกข์เพราะอะไร แล้วทุกท่านจะได้คำตอบ และคำตอบนั่นแหละมันจะทำให้เราเข้าใจ นะนะคุณโยมรุ่งนะสาธุจ้ะ นะ <coughs> มันจะทำให้เราเข้าใจขึ้นเลยเข้าใจมากขึ้นเลย ว่าจริงๆแล้วเหตุแห่งทุกข์มันคืออะไร ถ้าเราหาสาเหตุไม่เจอหาเหตุแห่งทุกข์ไม่เจอ ก็เท่านั้นก็เท่ากับว่าเรารู้จักแต่ทุกข์เราหาสาเหตุไม่เจอ แล้วก็ไม่มีทางไม่มีทางที่จะหาวิธีแก้ได้ นะครับไม่มีทางที่จะหาวิธีแก้ได้ เอาอย่างที่พระอาจารย์บอกก็แล้วกันนะครับนะฮะ ทุกข์ก็เลือกทุกข์นะฮะทุกข์ก็เลือกทุกข์นะฮะคุณโยมวารีสาธุจ้ะ นะครับ เลือกทุกข์ให้เป็นนะฮะคุณโยมนกสาธุจ้ะ นะครับเพราะความทุกข์มันจะเกิดขึ้นนะฮะความทุกข์มันจะเกิดขึ้น นะ มันเกิดขึ้นแน่นอน และทุกสิ่งอย่างมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเอง คือพูดง่ายๆว่าทุกสิ่งอย่างมันเริ่มที่ตัวเราเราก็ต้องหยุดที่ ตัวเรา นะครับมันจึงจะ เจอหนทางที่จะสำเร็จได้ง่ายกว่า ทุกข์มากทุกข์น้อยมันก็คือทุกข์ นะไอ้จะไม่ทุกข์เลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็คือปล่อยผ่านไปก็ได้นะครับปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้ คือไม่จำเป็นจะต้องมาทุกข์กับทุกเรื่องที่มันผ่านเข้ามานะฮะ เราสังเกตไหมครับว่าลมที่พัดมาชนตัวเราเนี่ย นะ นะโมบอกคารวะครับพระอาจารย์ครับผมนะ ลมที่มันพัดมากระทบตัวเรา บางครั้งมันก็เย็นบางครั้งมันก็ไม่เย็น ใช่ไหมครับ คือบางสิ่งบางอย่างบางทีบางครั้งมันก็สำคัญบางครั้งบางทีมันก็ไม่สำคัญบางอย่างบางครั้งมันจำเป็นบางครั้งมันก็ไม่จำเป็น แต่ถามว่าของเหล่านั้นมันมีอยู่ไหมมันมีอยู่ประจำแล้วมันจะเป็นอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่หายไปไหน มีแต่เราเท่านั้นเองนะนะคุณโยมสายยานสาธุนะ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น ตัวเราเองเท่านั้นนะครับตัวตัดสินทุกสิ่งอย่าง นะ เอาละนะครับทุกท่านทุกคนนะอาจารย์เกรงว่าฝนจะตกนะนะคุณโยมป้าหนุ่มนมเส้น พระอาจารย์จะต้องเก็บของอีกนะครับหลายอย่างนะครับดีกาพระป่าเดี๋ยวเปียกฝนหมด นะครับนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับนะฮะทุกท่านทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วทุกข์มันเกิดขึ้นที่เรา เราทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเรานี่แหละ ไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่น อย่าให้คนอื่นมามีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเกินไปอย่าให้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัวเรามามีอิทธิพลเหนือตัวเรา สุขทุกข์อยู่ที่เรา เลือกคิดให้เป็นตัดสินให้เป็นใช้ชีวิตให้เป็นเท่านั้นเอง มันก็เย็นพอแล้วนะมันก็จะสุขพอแล้วนะครับนะก็ฝากเอาไว้นะฮะทุกท่านทุกคนนะครับที่มารับชมรับฟังในค่ำคืนวันนี้ นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็บิณฑบาตคำว่าสาธุสักคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็แล้วกันเป็นกำลังใจพระอาจารย์เนาะ นะฮะ <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็ อนุโมทนานะครับนะฮะในบุญในกุศลกับทุกท่านทุกคนนะครับนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอความสุขความโชคดีจงบังเกิดมีกับ ทุกท่าน ทุกคน ก็ขอเจริญพร